แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
อืม
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบกันอยู่เพจ มาร์ค ด้า แฟมิลี่ เด้อจ้ามื้อนี้ก็มากินข้าวปุ้นกับแม่ของพี่มาร์คเด้อจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ มื้อนี้จะมากินข้าวปุ้นน้ำยาป่านะจ๊ะนี่จ้ะน้ำยา น้ำยากะ
เป็นตาแซ่บอีหลีค่ะ
เดี๋ยวเราจะ ราดลงไปเลยนะจ๊ะ
มื้อนี้ก็อยู่ในบ้านเด้อจ้าบ่ได้ออกไปทุ่งนาเนาะ กลับมากินกันเลยเนาะจ้า ไม่ดีรอแล้ว
เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเนี่ย ปาด
อื้อหือพี่น้องเป็นตาแซ่บอีหลี
เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง กะจะเริ่มกินกันเลยนะจ๊ะ กิน
มากินนำกันเด้อพี่น้อง อือหือ ลูกชิ้นจ้ะ
ชิมเบิ่งน้ำก่อนจ้ะ น้ำ อือหือ แซ่บจ้ะพี่น้อง อืมว่าสิเพิ่มพริกอีก น้ำเผ็ดแล้วตัวนี้ น้ำเผ็ดแล้วพี่น้อง ว่าสิใส่พริกอีกอดใส่บ่ได้แล้ว อืมอืมแซ่บ แซ่บจ้ะ ขออนุญาตใส่มือได้จ้ะ กินซ้อนมันกินบ่ถนัด จ้ะ
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง
อืม แซ่บจ้ะแซ่บ มาจ้ะกินนำกัน กินคำใหญ่ๆ
แซ่บบ่แม่เล็ก
แซ่บ สุดยอดเลย อันนี้ก็ต้นผักชีเฮาปลูกเองนะจ้านี่ ปลูกเองจ้า แซ่บจ้ะแซ่บมามาจ้าพี่น้องกินน้ำกัน
บรรยากาศในหมู่บ้านจ้ะมื้อนี้บ่ได้ออกไปทุ่งนา
แซ่บบ่น้องดา
แซ่บมาก อร่อยที่สุด
ผักเขาก็ปลูกเองจ้ะผัก ผักปลอดสารจ้ะปลูกเอง
มาจ้ะพี่น้อง คำใหญ่ๆจ้ะ
กินคำยังไงแซ่บ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ นี่นะ ผักพี่น้องผักก็งามงาม ผักก็งามขนาดเลย อืม ลูกชิ้นพี่น้อง ลูกชิ้น แซ่บจ้ะแซ่บ แซ่บอีหลีจ้าพี่น้อง มาจ้ามามากินน้ำกัน แซ่บคัก อืม ผัก ผักสลัดก็งามงาม อืม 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 คุณย่าหลังจาก
โอเค
อืม
สำหรับคลิปนี้ก็กินบ่เบิดเด้อจ้า เผ็ดอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บแซ่บ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้า ก็สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ